ผม Peera Jeamthavorn นะครับ วันนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนใน eToro นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะบอกเรื่องของการควบคู่นะครับ การผสมผสานระหว่างการใช้ Tfex นะครับของบ้านเรานะฮะกับการลงทุนใน eToro นะครับ มันมีความเกี่ยวข้องยังไงนะฮะ เป็นเพราะว่า eToro เนี่ยใช้สกุลเงินดอลลาร์นะครับในการเทรดในการฝากเงินเข้าไปนะฮะส่วน Tfex เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์นะครับที่เกี่ยวกับการเป็น ยู เอส ดี Future เหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าณวันนี้นะครับผมยังไม่มีเงินนะฮะที่จะไปลงทุนในเอาเงินไปลงใน eToro นะครับ แต่ผมเนี่ยจะได้เงินนะครับประมาณ สามหมื่น บาทเนี่ยในอีก สาม เดือนข้างหน้านะครับ วันนี้ค่าเงินบาทไทยเนี่ยมันแข็งนะฮะอยู่ที่ สามสิบ บาท ถ้าเรารออีก สาม เดือนข้างหน้าเนี่ยกว่าเราจะเอาเงินเนี่ยที่เราได้เนี่ยไปลงทุนมันอาจจะกลายเป็น สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม ดีไม่ดีอาจจะ สามสิบสี่ ก็ได้ อาจจะไม่มีใครรู้นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องการที่จะล็อกนะฮะว่าเฮ้ยผมขอเลยตอนนี้สามสิบ บาทนะ แต่ว่าขอเป็นอีกสาม สามเดือนข้างหน้าละกัน ผมถึงจะสามารถที่จะเอาเงินไปลงได้นะครับ ผมก็จะทำการนะครับเปิดสัญญานะครับของ ยู เอส Future นะครับ ซึ่ง ยู เอส Future เนี่ยมันจะมีซีรีส์นะครับหลักๆเด่นๆนะคะอยู่ก็คือจะเป็น สี่ ซีรีส์นะครับซีรีส์ H ซีรีส์ M ซีรีส์ U และซีรีส์ Z นะครับ แต่ตอนนี้นะครับซีรีส์หลักนะครับจะอยู่ที่ซีรีส์ H และซีรีส์ M นะครับซีรีส์ H นะครับจะหมดอายุนะครับสัญญานะคะเดือนมีนาคมเห็นไหมครับเขาจะเขียนว่าเดือนที่สิ้นสุดสัญญานะครับ ส่วนซีรีส์ M นะครับจะสิ้นสุดสัญญาเดือนมิถุนายนนะครับ การที่เราการที่เราซื้อสัญญานะครับหรือปลดไม่ใช่ซื้อนะครับเป็นการวางเงินนะครับในสัญญานะครับ จะใช้เงินเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับแง้มแง้มหน่อยอ่านี่นะครับ ใช้เงินวางนะครับนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่า margin นะครับ ก็จะใช้เงินวางแค่ สองร้อยแปดสิบ บาทต่อสัญญาเท่านั้นเอง ผมไม่ต้องใช้เงิน สามหมื่น ที่จะเข้าไปซื้อ ยู เอส ดอลลาร์ณณวันนี้นะครับ แต่ว่าผมจะได้ สามหมื่น ในอีก สาม สาม เดือนข้างหน้าเนาะ ทีนี้ผมก็วางเงินก่อนแค่ สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าในอีก สาม เดือนข้างหน้านะครับ เกิดมันกลายเป็น สามสิบสอง บาทนะครับ ต่อหนึ่งดอลลาร์นะฮะ สามสิบสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ผมก็จะได้เงินทั้งหมด สองพัน บาทมาชดเชยให้กับผมนะครับ นั่นหมายความว่าจริงๆผมเหมือนผมซื้อเงินดอลลาร์แล้วแหละ แต่ว่าคือเฮ้ยตอนนี้ยังไม่มีเงินนะ อีก สาม เดือนข้างหน้าค่อยว่ากัน ผมก็จะได้ ผมก็จะได้เงินกำไรจากการที่ผมเทรดฟิวเจอร์ชดเชยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครเคยลงทุนกับทาง Tfex นะครับ น่าจะพอเห็นภาพนะครับว่ามันจะสามารถทำได้ยังไงนะครับ อืม ก็เหมือนวันนี้แหละเราซื้อเลยวันเนี้ยสามสิบ บาทนะฮะ แต่เราใช้เงินวางเนี่ยเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ พอเมื่อผ่านไป สาม เดือนข้างหน้าเนี่ย เรามีเงินนะครับ สามหมื่น เข้ามาแล้วเนี่ย เราอาจจะได้ ในอีก สาม เดือนข้างหน้ามันกลายเป็น สามสิบสอง เราก็ได้กำไรนะฮะจากฟิวเจอร์ สองพัน บาทนะครับ แล้วเราก็เอาเงิน สามหมื่น บาทนั่นแหละ ไป ไปเอาไปเข้าใน eToro นะครับ อ่า ใน eToro เราอาจจะต้องเสีย สามหมื่นสองพัน แต่เราก็ได้ สองพัน บาท อ่า สองพัน บาทเนี่ยมาชดเชยแล้วไงครับ อ่า เข้าใจไหมฮะ ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ผมอาจจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครถามอะไรเข้ามาถามได้เลยนะครับ ผมก็จะทำคลิป อ่า บอกเพื่อนๆไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นก็จะได้รับความรู้ไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็อาจจะนิดนึงครับสำหรับคนที่เคยเทรดพวกฟิวเจอร์แล้วเนี่ย ผมว่าอันนี้ช่วยได้นะครับ และผมก็ใช้อยู่นะครับ ผมก็ทำการทำการเปิดสัญญา ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หนึ่งสัญญานะฮะ แล้วผมก็คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวอีก สาม เดือนข้างหน้า ผมก็จะเอาเงินเข้าเนี่ย ผมก็ค่อยไปเอาเงินเข้าทีหลังนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับ มันอาจจะขาดทุนได้ถ้าสมมุติว่า สามสิบ บาท มันกลายเป็น ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบแปด บาทเนี่ย เราก็อาจจะขาดทุน พัน สองพัน นะครับ แต่เราทำไมครับ เราต้องการซื้อไปแล้วเนี่ยที่ สามสิบ พอแล้ว เราพอใจที่ สามสิบ บาท ก็คือ สามสิบ บาทนั่นเองนะครับผม อืม เพราะฉะนั้น ผมก็ทำการนะครับ เปิดนะครับ ยู เอส ดี ดอลลาร์นะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เปิด Account ให้เพื่อนๆดูเนาะนะครับ โอเค ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเอาพวก ฟิวเจอร์นะครับ ไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆเรื่องเลยนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะมีมาแนะนำในภายหลังก็ได้นะครับ เผื่อคนไหนอาจจะสนใจนะฮะ ครับผม พอเมื่อเราได้เงินแล้วนะครับ เราก็เอาไปเข้า eToro เห็นไหมครับ สมมติว่า ณ ณ ถึงตอนนั้นนะครับ สามหมื่น บาทของผมนะครับ มันก็ได้ได้แค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าผม ทำการเปิด position ใน ยู เอส ดอลลาร์ไว้นะครับ ผมก็จะได้เงินนะครับ กำไรจากตรงนั้นมาชดเชยเมื่อวันที่ผมมีเงินในอีก สาม เดือนต่อไปนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆแล้วกันนะครับ ที่เอามาแชร์กันนะครับ เพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เงินทันที อาจจะต้องรอโบนัสรออะไรเพื่อที่จะมาลงทุนนะครับ การที่ทำแบบนี้มันก็จะทำให้เราล็อก เราล็อกแน่นอนว่าเราจะมี เราจะมีเงินนะครับ ลงทุนค่าเงินณตอนนั้นเนี่ย สามสิบ บาทนะครับ ก็ได้จากกำไร ของฟิวเจอร์เนี่ยมาหรือ Tfex นะครับ มาชดเชยกันนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบเกร็ดความรู้ดีๆนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และผมก็จะกลับมาพร้อมกับเทคนิคดีๆในการลงทุนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ